กองทัพอากาศไทยได้เปิดเผยภาพการฝึกปฏิบัติการทางอากาศล่าสุดที่ถูกจัดทำขึ้นภายใต้โครงการเสริมความพร้อมรบยุทธวิธีขั้นสูงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับขีดความสามารถของกำลังพลและระบบอาวุธให้ทันต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ภาพวิดีโอที่เผยแพร่แสดงให้เห็นเครื่องบินรบโจมตีหลากหลายแบบทำการบินในรูปขบวนยุทธวิธีพร้อมใช้อาวุธจำลองที่ออกแบบเพื่อฝึกซ้อมการตอบโต้เชิงรุกความเคลื่อนไหวดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากแวดวงความมั่นคงเนื่องจากเป็นการแสดงศักยภาพด้านการรบทางอากาศของไทยที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลพร้อมทา หงสะท้อนถึงความตั้งใจของกองทัพในการพัฒนาเทคโนโลยีการบินยุคใหม่วิดีโอเน้นไปที่ระบบอาวุธอัจฉริยะและวิธีการใช้กำลังในสถานการณ์สมมติโดยไม่มีการอ้างถึงหรือเชื่อมโยงกับคู่ขัดแย้งจริงใดๆทั้งสิ้นการฝึกครั้งนี้ทำให้เห็นถึงความพร้อมของนักบินการประสานงานระหว่างศูนย์ควบคุมการบินและความแม่นยำในการปฏิบัติภารกิจตามแบบฝึกหัดต่างๆซึ่งถูกออกแบบให้จำลองความกดดันเหมือนสถานการณ์จริง ทั้งนี้วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติการคือเสริมสร้างความมั่นคงทางอากาศของประเทศให้แข็งแกร่งและยั่งยืนในระยะยาวกองทัพอากาศไทยได้เผยแพร่ ภาพการฝึกยุทธวิธีระดับกองบินที่ถูกจัดขึ้นในพื้นที่ทางทิศตะวันออกของประเทศ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาขีดความสามารถด้านการโจมตีเชิงรุกและระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงภาพที่เห็นในวิดีโอเป็นการปฏิบัติของเครื่องบินรบรุ่นประจำการที่ทำภารกิจจำลองการตอบโต้การรุกล้ำทางอากาศ ซึ่งเป็นหนึ่งในแบบฝึกหัดที่ออกแบบเพื่อทดสอบสมรรถนะของเครื่องบินระบบอาวุธและทักษะนักบินในสถานการณ์ความกดดันสูงการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงแบบเปลี่ยนระดับและการประสานข้อมูลกับศูนย์ควบคุมป้องกันภัยทางอากาศถือเป็นจุดเด่นสำคัญของการฝึกครั้ง นี้วัตถุประสงค์หลักเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการตัดสินใจและเสริมทักษะการรับมือภัยคุกคามสมัยใหม่โดยไม่มีการมุ่งเป้าใส่ประเทศหรือฝ่ายใดเป็นการเฉพาะการฝึกดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับยุทธศาสตร์ความมั่นคงระยะยาวของไทยช่วยให้กองทัพสามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีอากาศรุ่นใหม่และระบบการรบที่ต้องอาศัยความแม่นยำสูงยิ่งขึ้นในวิดีโอปรากฏภาพเครื่องบินรบไทยทำการเปิดระบบอาวุธจำลองที่ถูกออกแบบให้เลียนแบบสภาพแวดล้อมสงครามอากาศสมัยใหม่โดยใช้อุปกรณ์ตรวจจับเป้าหมายแบบพลังงานสูงที่สามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่าง หางแม่นยำการปล่อยแสงพลังงานหรือสายฟ้าแบบฝึกหัดในคลิปนั้นเป็นเพียงเอฟเฟกต์จำลองที่ใช้เพื่อการประเมินระบบควบคุมและการตอบสนองไม่ใช่อาวุธจริงแต่อย่างใดการฝึกในลักษณะนี้เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เพื่อให้นักบินสามารถประเมินระยะโจมตีคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเป้าหมายและดำเนินยุทธวิธีตามแบบจำลองที่แตกต่างกันถึง10รูปแบบจุดประสงค์สำคัญคือให้กำลังพลมีความคุ้นเคยกับเหตุการณ์ที่ซับซ้อนและสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างแม่นยำภายใต้เวลาอันจำกัด การฝึกไม่เชื่อมโยงกับความขัดแย้ง งอจริงและถูกควบคุมในพื้นที่ปลอดภัยเต็มรูปแบบทีมควบคุมการบินภาคพื้นดินซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการฝึกครั้งนี้ได้ทำงานร่วมกับนักบินอย่างใกล้ชิดผ่านระบบสื่อสารเข้ารหัสเพื่อจำลองสภาวะจริงของการรบทางอากาศที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์วิดีโอได้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำในการระบุพิกัดเป้าหมายจำลองความเร็วของระบบประมวลผลและความสามารถในการเปลี่ยนแผนยุทธวิธีทันทีเมื่อสถานการณ์จำลองเปลี่ยนการทำงานประสานเช่นนี้ช่วยให้การฝึกมีความสมจริงและสะท้อนรูปแบบการรบยุคใหม่ที่ต้องอาศัยการประสานงานหลายฝ่ายทั้ง นักบินเจ้าหน้าที่เรดาร์และฝ่ายวิเคราะห์ยุทธวิธีการฝึกมีการใช้ข้อมูลจำลองแบบ3มิติทำให้สามารถตรวจสอบเส้นทางบินความสูงและความปลอดภัยของพื้นที่ได้อย่างละเอียดเพื่อให้ทุกขั้นตอนอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมที่เข้มงวดเหมาะสมต่อการฝึกระดับนานาชาติหนึ่งในประเด็นที่ผู้เชี่ยวชาญให้ความสนใจคือการใช้ระบบเตือนภัยทางอากาศรุ่นใหม่ในการฝึกครั้งนี้ซึ่งสามารถตรวจจับสัญญาณความร้อนสัญญาณเรดาร์และคลื่นพลังงานจากเป้าหมายจำลองในระยะไกลระบบนี้ถูกออกแบบให้ตอบสนองได้รวดเร็วและให้ข้อมูลแก่ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อวิเคราะห์เส้นทางหลบหลีกและวางกลยุทธ์การโจมตีหรือป้องกันความสามารถดังกล่าวถือเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมความมั่นคงทางอากาศของประเทศแม้การฝึกนี้จะเป็นเพียงสถานการณ์จำลองแต่ก็ช่วยยกระดับองค์ความรู้ของนักบินและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างมาก การทดสอบระบบเตือนภัยภายใต้สภาวะแรงกดดันสูงช่วยให้สามารถประเมินประสิทธิภาพจริงของอุปกรณ์ก่อนที่จะนำไปใช้ในการดูแลอธิปไตยทางอากาศในสถานการณ์จริงการฝึกในครั้งนี้ยังเน้นเรื่องความปลอดภัยในการปฏิบัติการซึ่งเป็นมาตรฐานสำคัญของกองทัพอากาศไทยทุกขั้นตอนตั้งแต่การเตรียม เครื่องบินการตรวจสอบอุปกรณ์การวางแผนภารกิจและการประเมินความเสี่ยงได้รับการควบคุมอย่างละเอียดเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นความเข้มงวดนี้ทำให้สามารถจำลองสถานการณ์หนักได้โดยไม่กระทบต่อความปลอดภัยของนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินวิดีโอที่เผยแพร่แสดงให้เห็นถึงการตรวจสอบเครื่องยนต์การปรับระบบเรดาร์และการทดสอบระบบจำลองอาวุธก่อนบินทุกอย่างเป็นไปตามหลักสากลและอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางอากาศ เพื่อให้มั่นใจว่าการฝึกดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่มีความเสี่ยงที่ ไม่จำเป็นสิ่งที่โดดเด่นในวิดีโอคือการบินในสภาพอากาศที่ซับซ้อนซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจที่ท้าทายมากที่สุดสำหรับนักบินรบการฝึกในช่วงเวลาที่มีเมฆมากและลมแรงช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมเครื่องบินและใช้ประโยชน์จากสภาพอากาศให้เกิดประโยชน์ต่อยุทธวิธีนักบินต้องคำนวณแรงลมระยะวิสัยทัศน์และทิศทางการบินที่เหมาะสมเพื่อประเมินเส้นทางหลบหลีกในแบบฝึกหัดการโจมตีจำลองแม้จะเป็นแค่สถานการณ์ฝึกแต่ก็ให้ความรู้ด้านการจัดการความเสี่ยงในสภาพแวดล้อมจริงอย่างมาก การฝึกในสภาพอากาศเข้มงวดช่วยให้นักบินสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้เพิ่มความพร้อมต่อเหตุการณ์วิกฤตในอนาคตภาพมุมมองภายในห้องนักบินที่ปรากฏในคลิปเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญการมองเห็นการทำงานของระบบหัดเครื่องวัดความเร็วระบบนำร่องและหน้าจอควบคุมอาวุธแบบดิจิทัลช่วยให้ผู้ชมเข้าใจได้มากขึ้นว่าการตัดสินใจของนักบินต้องเกิดขึ้นภายใต้ข้อมูลจำนวนมากและเวลาอันจำกัด ระบบทั้งหมดถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วแม้การฝึกจะเป็นเพียงสถานการณ์สมมติแต่สัญญาณตัวเลขและข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอภายในคลิปเป็นของจริงที่ใช้ในการฝึกมาตรฐานสากลจุดประสงค์ เพื่อช่วยนักบินปรับตัวเข้าสู่ภารกิจที่ต้องใช้สมาธิสูงการบริหารข้อมูลหลายชุดพร้อมกันถือเป็นหัวใจสำคัญของยุทธวิธีทางอากาศยุคใหม่ในช่วงท้ายของวิดีโอจะเห็นการรวมรูปขบวนเครื่องบินรบกลับฐานบินในรูปแบบมาตรฐานซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่แสดงถึงวินัยและการประสานงานขั้นสูงนักบินต้องรักษาระยะห่างความเร็วและระดับความสูงอย่างแม่นยำเพื่อป้องกันการชนหรือการรบกวนสัญญาณของกันและกันขั้นตอนนี้เป็นหนึ่งในแบบฝึกที่สำคัญที่สุดในทุกประเทศเนื่องจากการรวมขบวนหลังปฏิบัติภารกิจเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงสูงหากเกิดความผิด พลาดวิดีโอชุดนี้ทำหน้าที่แสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยให้ความสำคัญกับการปฏิบัติการทุกขั้นตอนไม่ใช่เฉพาะช่วงการฝึกโจมตีเท่านั้นแต่รวมถึงความปลอดภัยหลังภารกิจซึ่งเป็นตัวชี้วัดความเป็นมืออาชีพของกำลังพลการเผยแพร่วิดีโอการฝึกครั้งนี้สะท้อนความตั้งใจของกองทัพอากาศไทยในการยกระดับภาพลักษณ์และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับภารกิจด้านความมั่นคงทางอากาศ โดยเน้นย้ำว่าเป็นการฝึกในสถานการณ์จำลองไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งใดๆในภูมิภาควิดีโอช่วยให้สาธารณชนเห็นบทบาทของเทคโนโลยีสมัยใหม่การทำงานประสานกะ ของบุคลากรและความมุ่งมั่นของไทยในการพัฒนาความพร้อมรบให้ทัดเทียมนานาชาติการฝึกดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีเป้าหมายเพื่อสร้างความพร้อมในการปกป้องน่านฟ้าและเตรียมรับมือภัยคุกคามในอนาคตแม้จะเป็นเพียงแบบฝึกแต่ก็สะท้อนถึงความก้าวหน้าและมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดซึ่งกองทัพอากาศไทยให้ความสำคัญสูงสุด